สวัสดีครับผมร้าน AP Auto Air Service นะครับวันนี้เรามาให้ดูกันสำหรับรถ Isuzu All New นะครับผมปัญหารุ่นนี้เป็นประจำเลยนะครับสำหรับตู้แอร์นะครับนี่ครับ ถอดจนเบื่อเลยครับ Isuzu All New นะครับนี่ครับ คราบสีเขียวนะครับนี่ชัดเจนเลยตู้นะครับ ตู้แอร์รุ่นนี้นะครับชอบรั่วตรงตะเข็บหลังนี่นะครับ ตรงตะเข็บหลังนี่นะครับเป็นปัญหาของ รุ่นนี้มากนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับนี่คราบเขียวๆก็จะ มาหยดตามช่องระบายน้ำตรงนี้นะครับนี่ครับ นี่นะครับ ครับผมเดี๋ยวเราไปให้ดูกัน สำหรับด้านในนะครับว่ารื้อกันขนาดไหนนะครับ นี่ครับ Isuzu All New นะครับเปลี่ยนตู้แอร์ต้องรื้อแบบนี้นะครับ ถึงจะเอาตู้แอร์ออกมาได้นะครับเดี๋ยวช่องนี้เดี๋ยวเราปิดเลยนะครับกันหนูไว้นะครับนี่ครับ โดยประมาณแบบนี้นะครับผมสำหรับรถ Isuzu All New ครับผมลาไปก่อนครับสวัสดีครับ